บ้านห้างต่ำ ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel เซาะกิ๋นเซาะแอ่วแถวแถวแม่อาย
สวัสดีค่ะ
ใช่
<laughs>
<laughs>
โอ้มาถึงบ้านของ
ป้อช่างขวัญเนาะ
ครับพ่อช่างขวัญ
เจ้า
ครับ
จะเป็นแบบปลูกทุกอย่างในนี้ จะทำแบบ เศรษฐกิจพอเพียงมีทั้งอ่างเก็บน้ำ
เศรษฐกิจพอเพียง
ผักสวนครัว ผักต้นไม้ยืนต้นนะแต่ทุกบ้านตรงนี้นะสายฮาชอบอย่างเดียวมีมะพร้าวทุกสวน <laughs>
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปสวัสดีพ่อกับแม่กันเนาะ
เจ้า เจ้า
ไปครับ
อยู่ตรงไหน
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
สวัสดีครับแม่ แกงอย่างครับมาเจ้านี่ครับ
โอเคแค่เหมือนเดิม
อ๋อแกงเคเหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับ แค่เหมือนเดิม
<laughs> โอ
โอ้เนี่ยลุงวุ้น้
ดู
แม่เก็บไปขายกะ
เออ
โอ้อ่อนขนาดนั้นลุงวุ้น
มันน้อยครับ โอ้นี่แม่ต้องเจ็ดเลยครับ
เจ็ดให้มันงาม
เจ็ดมันนึกมันงามๆไหมเนาะ ผักปลอดสารครับ
สุดยอดลุงวุ้น
เอียวพุ่นเขือพุ่นเก็บมาหนึ่ง
ให้แอล
หนุ่มอยู่นะเนี่ยมันจะแก่
อย่างอ่ะ
เดี๋ยวแอลหาแม่ก่อนครับ
วะเนาะ งามขนาดวะเนาะ
โอ้งามดิเต้ป่ะ
<coughs> ยิ่งงานออกทีวีนะ
<laughs> ยิ้มงามๆออกทีวีเหรอ
ใส่แค่ปลอมเรียบร้อย
งามอันนี้อ่อนหมดนะคะมาเกเลยนะเนี่ยอ่อนกวน้เลย
ครับโอ อันนี้แม่เป็นปลูกที่สวนนะครับ
เอาไปพัด
อันนี้ปลูกสวนเหนือปุ๊
อ๋ออันไม่ได้ปลูกสวนนี่เหรอครับ
สวนนี่ปลู
อ๋อ
กสันนั้นเปิ่นเนี่ยสันตรงเปิ่น
ครับ บรรยากาศดีได้ป่ะ
คนพ่อไปทางนี้พวกน่ะ3-4 ที่ไปทางเนี้ย ตำเราแม่มันขายว่ะ
<laughs> โอ้เข้าฐานนะครับ
มือเยอะก็จะนี่มันบ่รวยไอ้เนาะ
<laughs> เต้าอี้ก็รวยแล้วครับป่อ
พอเพียงละ
มันจำเป็นต้องรวยก็ได้ครับมีเต้าอี้ก็โอ้สุดยอดแล้วครับ
พอเพียงแล้วเนาะเนี่ย
<laughs> ครับ อันนี้ป่อ นึ่งอย่างนี้ครับต้มน้ำขาวครับเจ๊
ข้าวสาลีอ่ะ นึ่งข้าวสาลีปุ่นเขาหักเอาสวนมาอ่ะ
<laughs> นึ่งข้าวสาลีเนาะ ครับว่าเล่นไปเลยครับ
เดี๋ยวพ่อเปิดไฟก่อน
อ้าว
นี่ข้าวสาลี
อ๋อข้าวสาลีนะครับ
สูนไฟว่ะลุงบุญรู้จักกับสูนไฟ
ส่วนไฟก็คือการเอาหลัวเข้าไปข้างในไฟนะครับ ซนหลัว โอ้นี่อันนี้ป่อนึ่งไข่ครับป่อ
นึ่งขายอ่ะนึ่งส่งคนพ่อง
ครับ นี่ถ้าคนอื่นจะมาเอวได้กันนะครับป่อ
ได้อยู่
อ๋อ
มาแอวมาโผล่อ่ะ
ก่อนนี้ตั้งเกษตรเพิ่นมาเหี่ยวกันเนาะ
ครับ
อ๋อป่อเป็นตัวอย่างในหมู่บ้าน
ครับเปิ้นฮ้อยอีกเหรอ
เป็น
ที่ตัวอย่างแต่เพิ่นมีลายเนี้ยที่เพิ่นเป็นที่นี่มาเพิ่น
ครับเปิ้นอยู่บ้านหลายนี้เนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่นนั้น ได้รองชนะเลิศของเขตรู้
โอ
อ๋อครับ
้
แล้วพ่อเป็นผู้ช่วยเพิ่นเองอะ
อ๋อค่ะเราป่อก็เอามาทำในสวนต่อไอ้เนาะ
ครับ
งามขนาดค่ะ
เขาถ่าเนาะ
คือเข้ามาเนาะเข้ามาปุ๊บก็จะเจอทุกอย่างเลยป่อที่ทำอ่ะ
เดี๋ยวเราจะ
ครับ
คือป่อทำเองเลยนะ
ครับ
ครับป่อทำเองเลยเนาะครับ
ครับ
อ่า
คือปลูกทุกอย่างรดน้ำพรวนดินอย่างทุกอย่างบ่มีลูกจ้างแล้วครับปอเนาะ
ครับ ครับรถพวนก็มีหั่นละ
อืมคือมีอย่างเหลือเพิ่นก็เก็บมาทำปุ๋ยทำอย่างนี้เลยเนาะครับปอเนาะ
ครับ ปุ๋ยมัก
ครับ
ทำห้าตีปอใส่กระสอบไว้ฮะ
อืมครับผักโหม
ส่วนนี่มันมีที่ว่างเลยแม่นก็ค่ะ
ได้ มีที่ว่าง
<laughs> มีที่ว่างเลยครับ
ละ มีที่ว่างเลย
มีทุกตารางนิ้วครับผม
อะ อันนี้ต้นไม้ยืนต้นเนาะ
ครับ
แซมด้วยผักละผักชะอมนะแล้วก็ด้วยมะเขือ
ผักชะอม มะเขือ
ต่อไปด้วย
โอ้โหนี่ครับไม่มีพื้นที่ว่างแล้วครับ
อ่ะ
ครับ
อ๋อ
ไปดูรอบๆสวนเนาะ
โหลำไยก็ออกดอกออกช่อแล้วเนาะ
ครับ
สวนนี้กี่ไร่อะคะพ่อ
วันนี้ พามาชมสวนเกษตรผสมผสานครับ
มี 1 ไร่ 2งาน
โอ
วันนี้อาจจะแหวก้แนวไปหน่อยนะ
มาดูแบบ
<laughs> ครับมาดูแบบวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ
เนี่ย
เฮามาดูตัวอย่าง
ครับเข้ามาดูตัวอย่าง
ว่างไหนก็
เดี๋ยวเอาไปทำสวนเฮา
ครับ
บ่ทำวานพับผมไว้ตามวางตาม้นี่มา
โอ ลุงพูน
ที่นี่นะครับ โอ้ปลูกทุกอย่างเลยดูนี่
นี่ก็พักผมนะ
อ๋ออันนี้กับผักขมนะครับกำลังโตเลยครับนี่
ป้อปลูกส่งขายตัวแม่นกอ
ครับอันนี้ขาย
อ๋อ
แม่เปิ้นมาครับซื้อ
ถ้าใครอยากจะ อ๋อเปิ้นมาฮับซื้อที่นี่เนาะป่ะเนาะ
ตลาดกะ
เอาไปส่ง
เอา
อ๋อ
ตลาด
ตีตลาดเปิ้นจะมาเอาหั่น
ครับ
อันนี้มะพร้าวอย่างพอบ่
สีมันอย่างว่าแปลกๆครับ
อันนี้เป็นเป้าไฟเป้าอัน ใส่เนี่ย
อ๋อมะพร้าวไฟนะครับ
อ๋อตึงว่าแล้ว
ที่เปิ้นใส่ขนมนะ
แล้วปอเนี่ยจะได้ฮื้อมันต้นใหญ่แบบนี้อะค่ะ
ปกติมะพร้าวไฟลูกมันจะแค่นี้ครับป่ะ แถวบ้านผมอะลูกแค่นี้แต่ว่าอันนี้ลูกใหญ่กว่ามะพร้าวน้ำหอมอะ
อันนี้เอาเกลือ
อ๋อเกลือ
อ๋อเกลือ
ดี
ที่สำคัญครับหนึ่งหันผ้าพันอยู่ตรงนั้นก่อน
เปิ้นเอาพันธุ์อย่างเขาบ่
แม่ก็เอามาปั่นนะ
เปิ้นเอา
นุ่มมันหน่วยนะกะ
อ๋อ
อ๋อ
แ
คือ
นุ่งมัน
ม่ทำด้วยนี่
ให้เป็นผู้หญิงเนาะพอเนาะ
เอาผ้าสิ้นเลยนะ
แม่มา
อืม
อืม
ปั่นนี่
โอ
นี่ครับเป็น้เคล็ดเป็นเคล็ด
นะมีคนแนะนำพ่อนะ
ครับ
คือเอา ผ้าสิ้นเนี่ย
ครับ
มัดต้นลำไยกุต้นว่ะ
โอ
เพราะว่ามัน
้
อืม
ออกลูกดอกมามันจะเป็นตัวแม่คือเป็นตัวแม่เอกอะมันนุ่งสิ้น
โอ
อ๋อ
นุ่งอย่างเอก้อะมีคนแนะนำพ่อ
คือเอาผ้าถุงไปมัด
ก็ลองทุกอย่างเนาะ
ติดกับต้นลำไยนะครับ
จะลองพอจะลองพอปีหน้าจะลองพอก่อน
<laughs> อ่า เนี่ย
เพื่อที่ถือเคล็ดว่าจะให้เป็นผู้หญิงออกลูกออกผลดก
ครับครับว่า
ลองดูนะคะแอบดูเนาะ
ๆครับ
อัน
ป่อมันปลูกอย่างพ่อง
นี้น้อยแน่เนี่ยพ่อ
ครับโหน้อยแน่ก็มี
แซมทุกที่อ่ะที่ไหน
ครับ
อันนี้
ที่ว่างๆป่อแซมหมดเลยอ่ะ
เอา กระคาห
อืม
นะ
ัวขาแล้ว
โหขาป่องามขนาดนะ
อืม
เดี๋ยววันนี้ได้ต้มขาแน่นอนครับ
ได้ฮักเอานอ แม่ฮักเอานอไปขายดู
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ถามป่อละ1 ไร่ 2 งาน
ครับ1 ไร่ 2 งานคือแบบเต็มพื้นที่ครับ
เต็มพื้นที่เลย
อันนี้ก็เป็นสวนน้อยแน่
ใช้ประโยชน์แบบมันมีตารางไหนที่แบบมาเดี๋ยวมาขึ้นเลยเนอะ
แบ่งให้ผมจะเกินงานนะครับปอ
<laughs> ที่นี่เปิ้นขายเรื่อย
ที่ผมติดใจมันใช่อย่างครับปอดูบรรยากาศด้านหลังเดี๋ยวผมจะยกขึ้นให้เนาะ
อัน
นี่เลยครับ นะครับโอ้โหบรรยากาศ
สวยงามเนาะ
คือข้างหลังคือวิวดอยผ้าห่มปกนะครับ
อันนี้ปอสูบหนองมาใจนะคะอ่างเก็บน้ำมาใจเนาะ
อันนี้พอ
เกิดใจแสงอาทิตย์นะนี่ใจแสงอาทิตย์นี่
โอ้
อ๋อทุกอย่างใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ
สปริงเกอร์
โอ้
ผมแม้กระทั่งสูบน้ำสูบอะไรมาก็ใช้
มาได้
ภูมิแสงอย่าง นะ
อ๋อนั่นแตงกวา
อ๋อนี่นะครับ
แตงกวามะเขือ
มีทุกอย่าง
เนาะ
สุดยอดเลยครับ
แล้วป่อมาได้ออก
แล้วก็จักอันเนี้ยพักละปลูกแวดไปตาม
อ๋อผักชะอมกับปลูกแบบรอบสวนเลยนะครับ
อันนี้ถั่วฟักยาวกว่าเขาป่อ
ใช่เป็นถั่วพันธุ์ คล้ายๆอย่างถั่วปีอ่ะ
อ๋อถั่วสีม่วงๆเนี่ยครับ
อันนั้นถั่วให้
ไม่ก็
ฮะ
นี่
อันนั้นถั่วให้ไม่งอถั่วสีม่วงๆอ่ะน่ะ
อ๋อ นี่อ๋อนี่นะเป็นถั่วคล้ายๆถั่วปลีนะครับ
เป็นคล้ายๆอย่างถั่วปีอ่ะเพื่อน ถั่วไส้หมูอ่ะ
นี่ปลอดสารครับมีเพียงเต็มเบอร์
<laughs>
ถ้าเป็นเพียงนี่คือเอาใช้อันนี้ครับ
ไปกับมันงามๆแกเฮาอ่ะ
EM ครับพ่อ
นะ
เอา EM ผสมน้ำพ่นครับตายหมด
EM ฉีดเหรอ
อันกะ
นะครับเพียง
พ่อปุเลือกเกษตรมันใจให้เป็น
ครับ
เจ้าเอา EM ฉีดเนาะ
ชาว
EM พ่นช่วยได้อยู่ครับ
กว่าลิตรบ่อ๋อ BM เนี่ย
ครับ
M
EM ครับ
อันกากน้ำตาลนะเนาะ
ถ้าเอา BM นี่บ่ไหวก็หาพ่อ
อ๋อกากน้ำตาลได้อ่ะ
เจ้าเอาว่านั่นผสมน้ำแล้วฉีดอ่ะ
อ๋ อ
เนี่ยหนอป่อนะ
โอ้อันนี้หน่ออย่างวะครับเนี่ยหน่อไม่หวานหน่อ
อัน ขวานว่าเป็นมันไม่ไผ่
ไผ่กิมซุงกันว่านะครับ
อย่างอ่ะ
กินหนอได้
กินหน่อได้หวานครับ
หนอคล้ายๆหนอหวกหนออย่างนั้นเลย
เออนะคล้ายๆอย่างหนอหวกนะ
ครับ
ลุงพูนที่เปิ้นขายกิโลกัน60-70นั่นน่ะ
เนี่ยขวานเอามาให้ปลูก
เจ้า
เขาถ่ายที่ของพ่อนี่คือแบบเป็นเกษตรผสมผสานนี่แบบว่า
เลยได้แบ่งกันมา
ทุกตารางนิ้วต้องมีผักมีไม้ขึ้นตลอดเลย
มีพักมีไหม
เป็นแป้งพักกำลัง
เป็นแปลง
ที่ไหนมีแบบ แสงแดดเข้าเนาะป่อก็เป็นแปลงพักเลยอ่ะ
พ่อก็ปลูกผักปลูกอย่างหมดเลย
ป่ออายุเท่าไหร่ค่ะ
73คน
โอ้73ยังแข็งแรงครับ
73 ทำสวนเองใน พื้นที่1 ไร่ 2 งานป่อทำเองเลยนะคะเนี่ยตรงเนี้ย
มีแค่นี้ผมว่าบ่ต้องการอย่างละผมว่า
มันต้องมี10 ไร่ 20 ไร่ก็ได้แค่เต้าอี้มีหนองน้ำแค่มีหนองน้ำ
แม่นครับ
ทั้งสวน
เท่ากับว่ามีห้างสรรพสินค้าในบ้านนะ
ถูกต้องค่ะ
ไปเดี๋ยวเราออกไปกันข้างนอกมันได้บรรยากาศครับ
ได้เนาะ อัน
จะไปไหนนี่ครับช่างขวัญ
เนี่ยปลาทัวครับ
กันหน่อยไปแก้เอากันแดงให้ไปบอกช่างขวัญครับผมว่านะ
ใช่กับสองคน
เปิดทัวร์ดีกว่า
ได้ค่ะนี่
เปิดทัวร์ครับเหมือนเพื่อนมาเที่ยวแบบ
โฮมสเตย์เนาะ
โฮมสเตย์เงี้ยครับเข้าท่านี่ขนาดเลย
เดี๋ยววันหลังจะทำอยู่ครับวันหลังจะทำ
ครับ
เออ
เดี๋ยวปลาไปพอชมบรรยากาศครับ
เนี่ย
พาไปชมบรรยากาศสวน
เดี๋ยวก็ปิ๊กมาหาป่อใหม่นะคะเดี๋ยวขอไปดู
ครับ ครับ
แล้วลุงเจี๊ยเขามาอยู่อ่ะ
เดี๋ยวขอไปเอวกันนะครับป้อนเนอร์
บึดลุงเจี๊ยเขามาอ่ะ
ครับเดี๋ยวบึดมาครับเดี๋ยวบึดป้อนหนานมา
เดี๋ยวมาบุ วันนี้ป่ออยู่ม่วนละ <laughs> อยู่แบบเงียบๆมาห
หลายวันละ
ลายปีแล้วเนาะวันนี้มีวัน
เดี๋ยวป่อจะง่อมหาละ
มา
จะง่อมก็ว่าจะยังได้หมดเด้อ
ก็นี่เขาไปรถไฟฟ้ามาหา
ครับ
เจ้าเดี๋ยวไปแอวกันค่ะป้อ
นะเธอ
ครับไปเอวกันนะครับป้อเนอร์ครับเดี๋ยวปิกมาครับผม
ครับ
ไป จะได้นี่
ขึ้นแหละ
นั่งเลยนั่งเลย
ไปเลยกะ โอ้แบบนี้เลยเนาะ
ไปแล้วค่ะ
ไหวว่า
ได้ก่อนเนี่ย
บ่
แค่ว่ะ
ช่างหวาน
ไหวก้าช่างขวัญ
ได้กะได้
น้ำหนักได้ก่อน
ช่างขวัญพาทัวร์
โอ
อ๋อเงียบข้นาดเลยอ่ะ
สามารถป รับด้านหลังบรรทุกของได้
โอ
ค้รับ
โหบรรยากาศดีเนาะ
อยู่แบบบ้านๆเนาะพอเหรอ
ครับครับ
เหมือน
ค่ะ
<laughs> เรามาทัวร์อย่างสักอย่างนะครับ
นี่ไง
ทุกสวนจะมีอ่างเก็บน้ำนะคะ
บ่อน้ำ
ครับ
อ่างเก็บน้ำ บ่อน้ำ ชอบอ่ะ
ครับ
ชอบเลยเนาะ
โอ้ช่างขวัญโชคดีขนาดเลยค่ะ
ดู
เป็นบ้าน
บรรยากาศ
สบายสบาย
อันนี้หน้าเมษายังมีอย่างฮื้อเขียวๆได้ดูอยู่นะครับ
เมษา ใช่ครับ
ที่นี่ มาได้แล้งแบบว่าแล้งจัดเหมือนแถวทางบ้านลุงพูนเนาะ <laughs> ทางบ้านลุงพูนนี่บ่มีถั่วที่เปิ้นปลูกอะไรบ่มีแล้วครับ
ครับ ครับ
นาข้าวนี่ก็แย่งน้ำกันละแถวบ้าน
ถ้าหน้าหนาวนี่อย่าฟินเลยครับถ้าไปนอนสวนบ่อยนะอย่างเต็นท์นอน
หน้าหนาวนี่มาเอวครับ
ครับ
โอ
รอหนาว
้
ปลายฝนต้นหนาวสุดยอดแน่นอน
โอ
แถวนี้ชาวบ้านไปจะชอบเนี่ยอยู่กันเป็นบ้านเป็นล็อกแป๊กๆเนี่ยครับ
้ เจ้า
ครับ
มันเงียบใช่ครับเพราะน้ำนี่ยัง
มาอยู่ในต้งในสวนเนาะ
โอ้โห
มี
โอ้น้ำเยอะ
ด้านซ้ายก็มีน้ำด้านขวาก็มีน้ำ
วิวจะนี่เลยครับเนี่ยวิวจะสวยมากเห็นไหม
อันนู้นอย่างครับช่างหวานที่เป็นสันดอนตรงนู้นนะครับ
ไหน อันนั้นเป็นอันนั้นอย่าทรายของ
เนิน
อ๋อเป็นท่าทรายนะครับ
กำนัน ครับเพิ่นจะเอาทรายมาไว้นี่แล้วก็มีรถดำเพิ่นก็เอาหลักนะครับ
ครับ
เพราะหน้าฝนมันจะทรายอาจยาก
นะ
ครับ
ตอนนี้9
ครับ
โมงแล้วนะยัง
เห็น
ครับ
มีทะเล
ไหมเนี่ย
ก้าวทะเลหมอก
หมอกอยู่เลยอ่ะ
งามครับงามครับ
เต็มเลย สุดยอดนะครับช่างขวัญ
โอ้ถ้าเอา
มาแล้วประทับใจเลยครับ
ครับ
ออกกำลังกายนี่ปั่นรถถีบนี่สุดยอดแล้วนะ
ใช่ ที่นี่จะเป็นถนนที่ว่าคนชอบมาวิ่งมาออกกำลังกายกัน
โอ้ เนาะ
ในน้ำครับ
ฮะคุณคุณ
โอ้โห
โดดเล่นได้เนี่ย
จะเล่นก็ได้นะ
ค่ะ
เนี่ยได้นะฮะ
บรรยากาศโอ้สุดยอดครับบรรยากาศ
โอ้เนี่ยมีศาลาเนี่ยลุงคุณโอ้เนี่ย
ครับ
ศาลาพักใจ
มา ซื้อตีตรงข้ามกัน
ช่างขวัญ
นะ
แฮมเบิร์ตจองหมูกระทะตรงนี้เนอะ
นี่เนาะร่างกลางนี่เนาะ
ครับ นั่งกลางเลย
เนี่ยพอบ้านเนี้ย
ได้เลย อันนี้ของเพื่อนแน่เนี่ยจะเป็นทำมะม่วงแล้วก็มีบ่อปลาด้านกลางนี่ของแกหมดน่ะ
โอ
โอ
อะไร
้
้
น่ะจริงๆผมอยากได้ที่นาใกล้ๆนั่นน่ะของ
เจ้า
ครับ
ลุงเขาน่ะถ้าเป็นพื้นที่เดียวกันเนี่ยมันสามารถทำโฮมสเตย์ได้สบายเลย
ตี้สวนงามขนาดเลยนะเนี่ยโอ
ครับ
้
ดูหน้าใส
ใคร ให้ FC มาหันของจริงอ่ะสวยโคตรเลย
ครับ เพราะว่าในมุมกล้องเนี่ยมันอาจจะแคบๆนะครับ
ใช่นะครับ
ถ้าได้เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะ
อ่า
สวยฮะ
โอ้สุดลูกหูลูกตาครับ
ทุกบ้านจะใช้โซลาร์เซลล์หมดเลย
ถ้าช่างขวัญพาทัวร์พาเที่ยวแบบนี้นะ
ครับ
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 สุดยอดเลยอะ
ครับแล้วถนนนี่จะอ้อมไปนี่ได้อ้อมโอ้โหก็ได้นะครับ
ดูวิวเขาด้านนี้
ค่ะนะ เนี่ย
บรรยากาศสุดยอดเลยอ่ะ
นี่หน้าเมษานะคะยังมีน้ำคนปลูกข้าวอยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เขียวมองไปทางไหนเขียวเนาะ
โอ้อุดมสมบูรณ์ขนาดไม่อายค่ะไม่อาย
ใช่
<laughs> ถึงว่าเนาะคน
โฆษณาหน่อย
ถึงว่าคนถึงชอบมาแม่อายกันเนาะ
ครับ
เนาะ
ครับ ถนน จะคาดช่วงทั้งหมดก็จะมี
ลูกลังก็ยังสวยอยู่ฮะ
ได้เดี๋ยว
แบบนี้เลยเนาะ
อย่าไปพอหมายที่เขาจะทอดแหเพื่
อ๋อมีทอดแห่ด้วยนะครับ
อถ้ามีเวลา ครับ
อ๋อสุดยอด
เขาชอบเอาปลาลูกปลามาทอดแหแถวนี้ครับทอดแหกิน
ครับ เนี่ย
บ้านๆว่างๆเอ๊ะนี่ก็มีกระต่ายด้วยเนอะบ้านนี่นะ
โอ้นกบินไปปะล่ะ อ๋อมีกระต่ายด้วยนะครับ
แต่เป็นกระต่ายเมืองที่ว่าขายตัวละ100ขนาด
อ๋อ
มี
อ๋อ
กระต่ายบ้านเลี้ยง
กระต่าย
กระต่าย
เอง
บ้าน
บ้านนะครับ
เนาะ
ครับ ซื้อไปพิจิลิงกับหงใส่ฮะนี่ก็ พอลูกออกมาแบบนี้
<laughs> เอาเป็นลูกครึ่งนะ
อ๋อเป็นลูกครึ่งนะครับ
ได้เดี๋ยวใส่ฮาจะเลี้ยงเป็นคอกใหญ่เลยค่ะ
อ่า อ่า
อ๋อช่างขวัญ
ครับ
ข้างหน้าของเรานี่คือดอยพหลปกอะครับ
อันนี้มันจะต้องฟังคุณ
อ๋อฝั่งนู้นเนาะ
อันนี้ก็คือเป็นดอยนะครับมันจะติดต่อกันเลย คือหงโป๊กนะฮะเป็นทางขึ้นอุทยานบ้านเล็กป่าใหญ่
อืม อ๋อที่นี่นะครับ
ครับแต่มันจะสามารถวิ่งทะลุไปขึ้นดอยหงโป๊กตรงนู้นได้
อ๋อ วันนี้สามล้อไฟฟ้าพาซิ่ง
เอาสิ
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็น
ขึ้น
อู้น้ำไหล
ใช่
โอ้
แรง
ใช่
นี่เป็นถนนคอนกรีตแล้วครับ
ครับเพราะนี่มันจะงบแต่4 เมตรก็เลยได้จุดนี้เองอะ
อ๋อ เอาง่าย
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าผลมันจะเป็นตามงบเปิ้น
เจ้าเจ้า
ๆกว้างกว่าถนนบ้านแส
<laughs> ไปเซลหน้ากา
<laughs> ขอเซลหน่อยนะครับ
เดี๋ยวกัน
ไปเซลหน้า
โอเคเดี๋ยวเราจอดให้หมดตรงนี้
เดี๋ยวขอเช็คอินกันมุมนี้หน่อยครับ
อ๋อ
โอ้สวยนะ
โอ้น้ำมีสองข้างทางเลยนะลุงพูน
ครับเตาบ่
เอาเตาบอกงมเตาอ่ะใส่ฮะ
อุดมสมบูรณ์ขนาดเลย
โอ้นี่ อ๋อเตาหูป่า
มีด้วยกะ
มีดู
ตัวน้อย
อุ้ยแม่ตกเนี่ย
หาหน่อย เดี๋ยว นี่โอ้ที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ค้รับ
โอ ลุงพูน
ดูจากต้นข้าวนะครับต้นข้าวคือแบบกอใหญ่มากครับเขียว อากาศเย็นเนาะ บอกค่อยร้อนเท่าไหร่ครับเพราะว่าเมื่อคืนเราโชคดีฝนตก
เย็นเนี่ย
ก็เลยบรรยากาศก็เลยแบบ
อันนี้ จับเกือบปลายเมษาแล้วนะ
ครับ
อากาศยังดีอยู่เลยนะคะอำเภอแม่อายอ่ะตอนนี้มาอยู่จุดที่ไหนของใครก็
กลาง
ดูเอาไว้นะคะ
ครับ
แม่อายยังสวยเหมือนเดิม
ที่นี่แม่อายยังสวยเหมือนเดิมครับผม
ถนนเส้นเนี้ยคนชอบออกกำลังกายกัน
อู้เหมือนเคยมาเฮ้ยสวยเหมือนเดิม
อันนั้นนะ <laughs> สวย
ก็
เนี่ยวะ
เหมือนเดิม
เจ้าแรงเนี่ยจะมีคนมาเนี่ยออกกำลังกายนะ
อ๋อ
มันมาจอดนี่ก็
ซื้อโดนอ่ะ
ฮะ
โดน
โอ้งามขนาดน่ะ
15,000
ฮะ
15,000
ก็ไม่เศร้าปักนี่แล้วก็ซื้อกันเลย
อ๋อ
เนาะ ฟังแล้วคิดแต่งย้อนนี่นะ
โอ้จริงๆอยากจะบินโดรนมากเลยครับแต่ว่าหมอมีครับ
ไม่มีแต่ว่าไอ้ขับแบบเป็น
ต้องรอก่อน อ๋อ
ยังไม่ได้หัดหอมเดียวเนี่ย ซื้อมาถึง2,000กันนะถึง20,000 เอามาหัดก่อน
คนที่อยู่ในเมืองอ่ะเริ่มจะทยอยออกมาอยู่ในชนบทหรือว่าบ้าน
อยู่ในชนบท
ใช่อันนี้
นอกเยอะแล้วเนาะ
ครับ
ข้ามนี่ก็คือเขตพม่าแล้ว
โอ
ถ้าฝั่งนี้ไปคือของ
้
อ่า
เขตพม่าแล้วนะครับ
หันแล้วหันศาลพุทธนั่นเป็น ฐานของพม่า
อ๋อที่อยู่ข้างบนนู้นนะครับ
ใช่ครับและที่เห็นเจดีย์จิ๊กปิ๊กคือวัดท่าตอน
อ๋อ
อ๋อวัดท่า
วัด
นั่นค่ะ
ตอนอยู่ตรงนู้นเนาะ
ท่าตอน วัดท่าตอน ตัวเขาเคยมาใช่ไหม
เคยค่ะ
เคย
เคย
เคยค่ะ
ไปแล้วครับผมไปถึงชั้น9นู่นเลยครับ
มานะครับ นั่นนะฮะนั่นคือวัดท่าตอนนะ
อ๋ออ๋อ
ชั้นสวรรค์เนี่ยชั้น9อ่ะ
คือบ้านช่างขวัญเนี่ยจะออกอีกฝั่งหนึ่งครับรอบนอก
รอบนอก กับรอบนอกของแม่ไอ
ครับ
ถ้าอำเภอแม่ไอจะอยู่ในโซนนั้นแต่นี่จะ
แม่อายอยู่ฝั่งไหนครับช่างขวัญ
อยู่ฝั่งนี้ครับ
อ๋อในนี้ตรงนี้อำเภอแม่อายนะครับ
ครับแม่ไอแล้วก็
ได้
และนี่คือดอยพระห่มปกนะครับอยู่ฝั่งนี้
เดิมปลูกมันเล็กปลาใหญ่ มีอย่างก็เลยประเมินของลิกซี่เนาะ
ครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าเนาะ
เราก็ว่าอยู่กาเจียงดาวแม่ริมเราก็ว่าสวยแล้วนะมาเจอแม่อาย
ครับ
มาเจอแม่อายสวยกว่า
สวยขึ้นอีก
สวย น่าถึงว่ายางขึ้นมาตอนถ้าแบบเจ้ากับแรงๆบรรยากาศมันจะ
ค่ะ
อันนี้เลยอ่ะ
อยากจะมาตอนเย็นๆนะที่มันมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ
เนี่ยนะถ้ามีเวลาเดียวมาตั้งหมูกระทะนี่ก็ได้
ได้ครับกลางทางได้เลย
แบบโอ้
มันจะ
เนาะ
กลาง
มีรถเลยนะเนี่ย
บอกมีรถ
มีรถเลย
อันนี้เป็นของเราเลยอ่ะ โอ้
แม่บอกว่ายังไงครับ
เอาอย่างค่ะ
แม่บอกให้เตะหอเข้ากินกลางทางไงเจ๊กะ
เอาว่ะ
<laughs> มาเปลี่ยนรถแถมแล้วครับท่านผู้ชม
เนี่ยลุงพูน
ฮะ
เวลาผ่านมาระวังรถสวนเนี่ยค่ะ
เนี่ยรถสวนเนาะ
รถสวน
วันนี้เราจะไปปิกนิกกันที่กลางตุ้ง บรรยากาศดีดี
ครับผมเดี๋ยวป้ามาครับ
บ๊ายบายบ๊ายบา
<laughs>
ย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน เนี่ย
นะครับวันนี้เรามาปิกนิกกันที่ไหนสักที่เนี่ย <laughs> รถปิกนิก
รถปิกนิก
นี่คืองาม
จะเอาเต็นท์มากางทางบนมันก็ยังได้นะเนี่ยเวลาไปแอวเนาะ
เข้าถ่าครับ ผมกะว่าจะเอาของตะเลินไปทำอยู่ครับไปทำเป็นรถปิกนิกโอ้โหนี่เลย
หันก็
อิง
บรรยากาศสุดยอดครับ
สบาย
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีวัตถุดิบเวอร์วังอลังการครับผม
ค่ะ
เอาแค่วิวบรรยากาศเวอร์วังอลังการไว้ก่อน
เนี่ยค่ะ
เสียดายไม่ได้น้ำมาตูมตัวแต่
เออเสียดายครับ
ถ้ามีนี่จะสุดยอดอะไร
<laughs> มาเดี๋ยวใส่หาเริ่มแล้วเด้อ
ได้ขนาดนั้น
โอ้
อะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย
โห
โอเคก็มี โมงเหรอ
อันนี้ของเปิ่นก้า
อันนี้ของเปิ้ล
ครับ
ของเปิ้ล
แต่เฮาไปเปรียบเทียบกับของเปิ้ลค่ะ มะม่วงแก้ว
โอเคเอาคนละ
แก้ว
อันนั้นมันคนละพันอันนั้นมะม่วงน้ำดอกไม้กันน่ะ
พันเนาะ
อันนี้น้ำดอกไม้ครับผม
ใช่
น้ำดอกไม้มันจะเปรี้ยว
คือมันแตกต่างกันเนาะไปดูเนาะ
แต่ว่าถ้ามันสุกมันจะหวานมากแล้ว
นี่ก็ มีของมีวัตถุดิบอย่างของ
จ้ะ
นี่สวนพี่น้องเดียวกันนะครับ
อ๋อสวนพี่น้องของช่างขวัญนะครับ
อ๋อ
ครับ
ผมก็ปล
อันนี้น้ำดอกไม้หูรือ
กแตงกวานะครับขึ้นตรงนี้
นั่น
อ๋อ มะม่วงแก้วมะม่วงน้ำดอกไม้
ครับ
คนละสายพันธุ์เนาะ
คนละสายพันธุ์ครับ
อันนี้มะม่วงพื้นเมืองมะม่วง
มะม่วง
อันนี้กำลังชุบอันนี้
นี่ใส่ห้าเจอของกับแก้ม
ขอบดีเอานักลักบดีเอาน้อย
ของนี่นักเราเนี่ย
หน่วยลังใดอ่ะ
ตอนนี้หลักฐานบันทึกไว้หมดแล้วครับผม
ที่การคนกา
แต่เจ้าหันลังใด
เนี่ยที่นี่มันก็มีนะ
อ๋อนี่ที่สี
ที่
หรือว่าที่สอยนะครับ
ซอยได้ DIY
อ๋ออันนี้ใช้แกลลอนนะครับใช้แกลลอนน้ำมัน นี่เข้าทายครับ
DIY
พอน้ำนะคะช่างขวัญไหลให้แรงเลยนะ น่ะ
นี่น้ำ
มันใช่น้ำ
ซ้ายก็มีแต่น้ำขวาก็มีแต่น้ำครับที่นี่
นั่นช่างขวัญไปเอาละ
อันนี้
ไป
มันจะดิบๆซุกๆเนาะ
ครับ
อันไหนเล็งให้กัน
โอ้ กับ มันกับแก้มชัดๆเลยนี่ช่างขวัญ
ฮะ
อันนี้ส้มว่าหวานครับ
โอ้ ถ้าจะส้มกับ <laughs> หวานนี่นะ
ส้มๆนะครับผมชอบกิน
อันนี้มันจะเป็นเนี่ยเอามาอีกบ่อีกก่อน
ครับ ครับเอามาลูกเดียวก่อนครับเดี๋ยวจะกินมาหมดเนาะ
เอามาเกณฑ์เดียวก่อน เอามาชิมก่อน
เอามือเด็ดเอาก็ได้
เอาก็
<laughs> มันต้องใช้ที่ใส่ก็ได้นะ
ฮะ
เอาให้เป็นวิธีหน่อยอ่ะ
เอาให้เป็นวิธีหน่อย
เดี๋ยวให้ลองซ่อมมานะ
นี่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  นี่ ว้าว
เก่นปะเต่าหน้า
โอ้ลูกใหญ่นะคะ
ลูกปะเต่าหน้าใส่ฮาวเนาะ ลูกไงลูกหลวง
หน้าใหญ่อ่ะ
นี่
หน้าใหญ่
อันนี้
ให้มันนี่เดี๋ยวก่อน
ครับ
1 ใน 70,000 ลาย
1 ใน 70,000ลาย
ครับนี่เหมือนของประโยชน์นะ
แบบนี้เลยเนาะ
ครับ
คือหมู่บ้านนี้ทำแบบนี้ทุกครัวเรือนเลยเนาะ
ใช่ครับเป็นของ
โอ้โหเดี๋ยวดูกระสอบนะ กระสอบนี่มันเอาอย่างห้อยหมูครับเจ้าขวัญ
ทดสอบ
จิ้นเหน่าครับเจ๊ครับ
กระสอบซองหวยอ่ะ
น่าจะเป็นแหน่งนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
จะเป็นแหน่ง
เป็นอุปกรณ์ทำ
เอาไว้ใส่ฝา
เอาไว้
มาหากินนะครับ ดูครัวมันก็เอาไว้แบบนี้แหละครับข้างๆแบบนี้เนาะ มาตอนนี้เราจะมากินผลไม้ช่างขวัญหยิบอุปกรณ์ทำมาหากินมาแล้วครับ
อยู่ทางใดให้ดูว่า
เอายัง
จะได้ก่อน
เป็นนักว่านะ
ว้า ปลาลิมก็ว่าปลาดุกปลาดุกก็ว่าปลาลิม
ปลาสลิดกะนี่เหรอ
พวก ปลาซิวไง
ปลาหมอปลาหมอ
ถ้าตกนี่ผมนี่เรียบร้อยแล้วเลยนี่นะ
ลึกกว่าเนี่ย
มันลึก
มันลึกเนาะ
ลงเล่นได้ครับนี่
ลงเล่นได้ครับแจ่น้ำเย็นๆก็ได้เนี่ย
บรรยากาศดีขนาดครับ
ที่มะนาวเล่นน้ำกินกันนี่ก็ได้
เขาก็ว่าสวนยายคำน้ำดีแล้วนะนี่อายน้ำดีแหมอ่ะ
ดอดเจ็บเป็นผู้
โอ้โหติดเป็นปุ๊ก
เนี่ย ที่เนี่ย
ขี้เหงื่อ
ปลาถ้ามันเป็นปลาซิวพี่นะครับเนี่ย
ปลาซิวปลาสร้อยนะครับ
ครับมันเป็นน้ำใหญ่
ลุงมูจะลองดูอ่ะ
นี่มันพุนตอดจ่างอยู่
โอ้เปิงมันไปได้เลยเนี่ย
<laughs> สร้อยปุ๊ดบน
สวยปุ๊บวันนี้ เฮ้ปุ๊บปุ๊บ วันนี้ก็โหนครบอ่ะ
<laughs> ไหน
ฮะ เปิงมันไม่ได้
โอ
เนี่ย
้
โอ้ปลาออกหมด
โอ้ดู
แล้ว ฮะสร้อยก็ปุ๊ด
สร้อยกับรุดเบอร์รุดเบอร์บด
นี่แห่วัน10 ตอบได้กินนั่นเนี่ย
อันปากก็ไข้หัวก็
ไป <laughs>
อีก็เอามาหวานเปิ้นว่ะ
เปิงเอามาวาน
ป้าเดี๋ยวเรามากินนั้นส้มกันดีกว่า
ผมได้กินนะ
พอแล้วพอแล้วอีกอะ
ลืมน้ำลายรอ
เหมือน
<laughs> ใส่ฮะปอกส้มแกวบแกวบคือแบบน้ำไปอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเนาะ ชิม
โอ้สายฮาก่อนนี่สายฮาจะเริ่มปรุงอาหารแล้วครับ
แต่งน้ำจิ้มมันเนาะ
ทำน้ำจิ้มครับจะใส่น้ำตาลมีอันนี้ด้วยนะ
เจ้า
มีพริก
มีพริกเลย
อันนี้จะเป็นพริกเต้งต่อนะครับดูภาษากลางแข็งแรงขนาดครับ
พริกเต่งต่อ แปลว่าอะไรคะพริกเต่งต่อ
<laughs> มันคือพริกมันเหมือนตัวต่อครับผมตัวไข่ต่อครับ
อ๋อแต่เออเนาะ อ๋อ
จริงๆเพื่อนฮ้องพริกอย่างฮ้องพริกกะเหรี่ยงมั้ง น่าจะเป็นพริกกะเหรี่ยง
หมูนะคะ
ใส่ห้าเอาพริกป่นมาด้วยกันอ่ะ
พริกป่นมาได้เอามาค่ะ
เป็นยังครับเดี๋ยวเอาพริกนี่ใส่ก็ได้
เดี๋ยว
อันนี้ก็ได้แล้ว
นี่ก็ได้
ช่างขวัญนี่ <tsk> เตรียมพร้อมทุกอย่างนะ
สาย entertain ครับช่างขวัญเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อน
ดึกๆมานี่ทึ่งๆทั้งๆครับผม
ถึงข้างๆนะ เออแค่ปิกนิกเขาก็มาอยู่
ขนาดมาแบบนี้ยังถามลุงพูนอยู่นะ
โอ้ ครับว่า
ลุงพูนเอาลำโพงมาเปิดกลางตุ้งบอกว่าร้องคาราโอเกะว่ะ
<laughs> แล้วก็แล้วเก่ง
คาราโอเกะนี
เพราะว่าช่วงนี้ร้านเปิดปิดเนาะ
่
เจ้า
ไทม์ไลน์ลุงพูนบอกค่อยดีแต่ใดก็เลย
อู้อยู่ฮะยังตกเก่าไปที่จริงอ่ะ
<laughs> ว่าเล่นไปได้ครับ
ลุงพูนสายฮามาได้ไปไหน
ครับ
อันนี้ก็มาจากแม่ริมก็ตรงมาที่บ้านช่างขวัญ
นี่เลย
ตรงมาที่บ้านช่างขวัญครับไม่
เลย
ครับ
ได้แวะไหนเนาะ
ไม่ได้แวะไหน
ดูจากคลิปก็รู้ครับว่าวิ่งดิ่งตรงมาอย่างเดียว
ตอนนี้เนี่ยคือช่างขวัญเป็นสายป่าอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เราก็ออก เนี่ย
ครับ
สายป่าแต่ไม่ใช่ป่าไม้เดียวกันนะ
ป่ามาเดียวกันค่ะ
อ๋อ
ตายละ
<laughs>
เปิงอะลุงมูลถามมาดีๆกัน
ติดใจครับ <laughs> ใช่กัน <laughs> อันนี้อู้อย่างกันเนี่ย
เก็บด้วยเมียกับเนี่ย
อันนั้นเนาะ <laughs> ปกติขวดนี่มันเปลี่ยนไปขวดอื่นได้เหรอครับช่างขวัญ
นั่นก็เสียดายเดี๋ยว
ขวดสีทองทองเลยก่อน
รอป่อนนานเข้ามาก่อน
เราป้อนหนานเอามาเนาะ
ป่อนนานเอาโคขุนมา
อ๋อป้อนหนานเนี่ยน่าจะเป็นคลิปหน้าเนาะ
คลิปหน้าครับคลิปหน้า
ครับคลิปหน้าคลิปนี้บัตตันครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกินแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปทางอื่นละ
โอ้ถ้า ป่อนนานมาหานี่อุ้ยยังบอกป้าอุ้ยมา
<laughs>
ไอ้น่ะเย็น นะ
ป้อนหนานมันจะชอบแบบนี้ครับ
ฮะ
ป้อนหนานชอบไปร้านอันนั้นปุ่น
ชอบขาวๆแข็งยวกอ่ะ
ชอบขาวๆแกงก็
ก็ถามน้องกะน้องอีกะร้านบนปิดลำเจกาปลาเฮาแอลน้ำอีกกันนะปลามาเพ่
<laughs> จวนเพิ่นมาแล้วไม่เลย
ปลามาเพ่เอา
ถ้า สวนน้ำ
ส่วนน้ำ
นี่ค่ะลุงวุ้น
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เจ้าน้ำจิ้ม
อันนี้ผมว่ามันใจอันอะไรอย่างก็
สีสันอาจจะบะนี่นะ
<laughs> มันใจของกับน้ำคลอโรฟิลเลยเนี่ยพวกเนี้ย อันนี้มันสำหรับ
อันนี้อันช่วงฉุกเฉินดู
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดอาจจะรุนแรงนะครับก็ต้อง
ครับ อันยังอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
อันนี้ลุงพูนบอกว่า น่าจะมีปลาก็เลยว่าจะมา
ครับ กะว่าจะมาทอดปลาแถวเนี้ยครับ
ทอดปลาเดี๋ยวลองดูหน่อยรอบกัน
ทอดแหมันจะทอดปลา
เดี๋ยวเอาแหมผืนไป
ครับ
เดี๋ยวไปต่อที่สวนพุ่นเอาชัวร์
ไปทอดที่สวนเอาเนาะ
อันนี้มานั่ง
นั่นชัวร์
กินกันก่อนเนาะ
อ๋อมันนี่มาเป็นออเดอร์มาเสาะหากิน
ไม่กิน
คือเขาไปกินกาแฟมาแล้วแล้วเขาก็
คือ
ได้อย่างมากินเนี่ย
ครับ
เจ้า
ขนมข้าวต้มที่เขาได้มานะ
เนี่ยแบบนี้
ครับ
แต่หลายเจ้านะว่าหลายคนอ่ะอยากมานั่งกินอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นละ
บรรยากาศแบบนี้คือมัน
แต่เปิ่นมันมีโอกาสมา
ครับ
ติดภารกิจในเมืองหรือติด การเดินทางพวกมันเปิ่นห้ามเดินทางเนาะ
ครับใช่ครับ
ส่วนใหญ่แบบนี้มากกว่าช่างขวัญ
ครับ
คนหมองหูที่ไปแล้วก็อ๋อเปิดคลิปดูเฮ้ย
ครับ
น้ำท่าตอนเฮ้ยเฮ้ย
อืม
น้ำปิงเฮ้ยเฮ้ยน้ำนี่เฮ้ยอ่ะ
ใช่ ครับ
มันเห็นแค่นั้นไงแต่เนี่ยแบบนี้อ่ะมันยังมีเยอะ
ครับ ธรรมชาติ
ครับ
อ่า
มีที่อื่นที่ไม่ใช่เป็น
แต่คน
พื้นที่เปิ้นฮ้องอย่างว่าพื้นที่ที่คนไปออกันเยอะๆนะครับ
อ่าใช่
อ่าครับ
มันก็มีหลายที่หลายทางเนาะ
หลายที่ครับ
ครับ
เปิ้นลง
คือ อาจแล้วแต่คนที่ชอบเนาะบางคนก็ชอบที่คนเยอะๆเพื่อที่จะไปดูคนอื่น
ครับ
ครับ
ใช่
นะ
ไปดูคนอื่นที่ไปดูไข่เพราะเหมือนช่างขวัญไปน้ำปิงวันน่ะกะ
หรือคนอื่น
แต่เหมือนกับใส่
<laughs> วิวดีดีเหมือนช่างขวัญว่าน้ำใส
อันนั้น
ใส
มันเขตบ่ใช่เขตบ้านผมหรือผมฮู้ตี้ก็จะเป็นนะแต่ถ้าเป็นผมนะผมชอบเงียบๆชอบ
เอออ๋อ อ๋อชอบเงียบๆเนาะ
นี่แบบนี้ค่ะ
ชอบเนี่ยชอบบรรยากาศแบบเงียบๆ
ใส่ฮาก็ชอบแบบ
อืม
กันเอง
นี้ค่ะคือ
ชอบแบบนี้เนาะ
มาจัดเองดีกว่ากิน
ครับ
จัดเอง
กันเองแบบนี้ค่ะ
ครับสายแคมป์ได้มันเผ็ดเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ
คือลืมเอาพริกขึ้นมา
ได้อยู่
ขอ
พริกแห้ง
ปอก่อน
ของหวานก็แล้วกันเนาะ
อืม
นี่ครับขนมครก
คือตอนเช้า
กินกับบรรยากาศด้านหลัง
อันนี้มันไทยกะ
อื
กะทิอ่ะ
ม
มันใส่อะไรอย่าง
อืม
กะทินี่มันใส่ข้าวมันนี่ค่ะ
ใช่ใส่ข้าวมัน
ข้าวมัน ใช่ครับ
แล้วแต่มากกว่า
หลาดได้กันได้ครับ
อืม จอนนักแต่นักว่า <laughs> สามคน
จอนผมมากลัวนะตอนนี้มีดอันนี้ก็มีดนะอันนี้ก็มีดอันนี้ก็มีด
มีด มีดจอนมันนักขนาดนั้น
มีดแต่ละอันนี้ปลายแหลมมากเลยครับ
อืม
นั่นละ เอามีดพกพาไงค่ะ
บอกมา
อ๋อ
หลานละเด้อลุงพล
นัดเลย
ตอนนี้ก็เตี้ยงแล้วครับ วันนี้ก็กั้นเข้าไปหน่อยเพราะว่าเปิ้นเพิ่งแอวกาด <laughs>
ส้มกันอ่ะ
ก็เลยมาเซาะอมโอ้โห
โอ
ตอน้นี้10:30
บ้านของประโยชน์อ่ะมันต้องไปไหนก็ได้กินในห้างเลย
อืม
ส้มก่อน
มาทุ่ม
มันส้มเหรอ
ส้มอ่ะ
แต่
ทำนี่หลานแล้วเนอะ
อะไร
ลุงพล น้ำกะทิ กินกัน
มาครับท่านผู้ชมมานั่งกินส้มกินอันนี้ด้วยกัน
ครับ
บรรยากาศนั่งกินกันไปครับ
อ่า
โอ้ดู
อืม
นี่มันเปิดวิจารณ์เนาะนี่รถสามล้อ
โอ้โห
โอ้
หันก่อ
สุดยอดเลยอะ
สบายสบายเนาะ
มันคล้ายๆเพเลยเนาะ
ครับ ครับ
อืม
เพเคลื่อนที่เลยเนี่ย
ทำเป็นรถบ้านก็ได้ครับ
ครับ
บรรยากาศสุดยอด ถ้าเป็น มาทำอาหารแบบอย่างอื่นเนาะที่ผมใจเป็นแบบนี้ก็น่าจะได้ฟิลครับ
เป็น ย่างๆจิ้นๆเนี่ยเนาะ
ครับ
อิชาสวนนี้แหละ
น้ำมีฟองเห็นหน่อยเนาะ
ควายสวนนี่ครับควายหรือว่าอิจฉานะครับ
อืม
<laughs>
มีทั้งน้ำมีทั้งผลไม้
แต่ตอนเนี้ย หลายคนอาจจะอิจฉาช่างขวัญ
เดือด
เออพวนเนอะ
<laughs> นอนยาวครับ
พอแล้ว
ดูบรรยากาศนะแถบนี้คือทุ่งนาทั้งหมดนะครับนี่บรรยากาศเราอยู่ใต้ต้นฉำฉานี่
ครับ ทำสาคณิต
หรือว่าจามจุลีนะครับ
อ๋อนี่กะ
ต้นจามจุลี
ต้นจามจุลี
พอ บรรยากาศแบบสุดลูกหูลูกตามองไปทางไหนเขียวปึ๊ดเลยจะสวนไปแล้วครับเนาะก็เจอกันคลิปหน้าดีกว่าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณช่างขวัญนะครับที่พามาแอวมาเซาะกินอะไรอย่างนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
มาดูธรรมชาติ
มาดูธรรมชาติสวยๆงามๆ
ของธรรมชาติแต่เลย
ครับ
อ่า
ของอำเภอแม่อายนะครับ
เจ้า
จังหวัดเชียงใหม่นะครับใครสนใจ ไปๆมาๆก็ลองมาแวะได้ครับ
ครับไม่ได้
มาแวะหาช่างขวัญได้
ได้ครับ ติดต่อได้
ติดต่อได้นะครับ
ครับทักมาทางข้อความนี่ก่อนก็ได้
อ๋อครับผมเดี๋ยวช่างขวัญถึงมาตอบครับเพราะว่าช่างขวัญเช็คทุกคลิปเหมือนกัน
ถึงมาตอบ
<laughs> ครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ช่างขวัญแล้วก็สายฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศท้องทุ่งท้องนาสวยๆงามๆครับผม